ครับสวัสดีครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเสียบปลั๊กเครื่องนะครับแล้วก็แนะนำ ขั้นตอนการใช้งานต่างๆนะครับของเครื่องร่อนผสม 2 in 1 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องรุ่น300กิโลแล้วก็เป็นไฟ3เฟสด้วยนะครับแต่เป็นรุ่น standard ของทางร้านนะครับจะเป็นรุ่นเบเกอร์นะครับไม่ได้มีตู้ควบคุมนะครับก็ขั้นตอนการรับเครื่องก็ตรวจเช็คสภาพความเรียบร้อยเมื่อสินค้าไปถึงนะครับผมจากนั้นก็ติดตั้งใช้งานนะครับผมขั้นตอนการติดตั้งนะครับก็จะมี แนะนำบอกไว้ในคู่มือด้วยนะครับใน ตรงนี้นะครับทำตามหน้านี้ได้เลยนะครับผมส่วนที่ให้ไปกับเครื่องจะเป็นฝั่งปลั๊กตัวผู้ปลั๊กตัวเมียนะครับส่วนที่คุณลูกค้าต้องจัดเตรียมตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟที่มาจากตัวอาคารนะครับสายไฟที่เตรียมก็แนะนำเป็นขนาด4คูณ4 square mil ขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าเดินสายยาวก็อาจจะเพิ่มขนาดเป็น6นะครับผมตัวสายก็จะมีคอ4สายนะครับทั้งหมด4สายก็ขั้นตอนการเข้าปลั๊กก็ตามลักษณะนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ ปลั๊กจริงกันได้เลยนะครับผม เพราะสายไฟมาจากทางคุณลูกค้าจะมี4เส้นนะครับก็จะแนะนำเป็นสายลักษณะนี้นะครับสาย VCT นะครับตรงนี้พอดีว่าเรามีสาย3สายเราก็เลยเพิ่มมาอีกสายหนึ่งนะครับผม เดินเฟส1เฟส2เฟส3แล้วก็สาย neutral นะครับผม ที่ปลั๊กตัวเมียนะครับ ฝั่งนี้จะมีสัญลักษณ์เขียนไว้นะครับเราเข้าตามที่เขียนไว้ได้เลยครับ L1 L2 L3 แล้วก็ N นะครับ neutral ที่ตัวปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ ground นะครับแต่ว่าเราเข้าสาย N ที่ตัวสัญลักษณ์ ground ตรงนี้ได้เลยนะครับเนื่องจาก ground เนี่ยเราจะเดินแยกที่ตัวเครื่องเลยครับผม โอเคครับจากนั้นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กฝั่งตัวผู้นะครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กฝั่งตัวเมียซึ่งเราให้ไป คู่กันนะครับผมคุณลูกค้าก็เข้าสายที่ฝั่งปลั๊กตัวเมียในลักษณะนี้ครับผม โอเคครับจากนั้นเราเปิดเครื่องเปิดเบรกเกอร์นะครับก่อนเปิดเครื่องเราสังเกตค่าไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับค่าไฟฟ้าเนี่ยก็จะต้องโชว์มากกว่า210นะครับในหน้าจอนี่โชว์230นะครับผมเดี๋ยวถ้าค่าไฟที่จุดใช้งานมันต่ำกว่าค่ามาตรฐานยังไงเนี่ยก็แก้ไขตามขั้นตอนที่บอกในคู่มือนะครับกรณีว่าไฟมาไม่เต็มเราปฏิบัติตามนี้ได้เลยนะครับหรือปรึกษากับทางร้านเพื่อหาทางแก้ไขช่วยกันนะครับเพราะว่าบางทีหน้างานคุณลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับบางจุดมีไฟแรงดันมาไฟมาไฟตกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เช็คตรงนี้นะครับหลอดทั้ง6หลอดติดนะครับหลอดเนี่ยจะหมายถึงไฟเฟส1ไฟเฟส2ไฟเฟส3นะครับถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งไม่ติดเนี่ยก็ห้ามเปิดเครื่องนะครับผมเนื่องจากจะทำให้มอเตอร์เขาเสียหายได้เพราะว่าไฟมาไม่ครบทั้ง3เฟสนะครับตัวนี้ตัวเลขกระแสเนี่ยจะขึ้นเป็น00ก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เดินเครื่องนะครับโอเคครับก็หลังจากเสียบปลั๊กเช็ค2จุดเช็คตัวนี้มากกว่า230เช็คไฟทั้งหมดมาครบทุกหลอดไฟมาครบทั้ง3เฟสนะครับผมจากนั้นเราก็เปิดเบรกเกอร์การเริ่มทำงานนะครับ เบรกเกอร์ทางซ้ายจะเป็นของชุดผสมนะครับ ทางขวาจะเป็นของชุดร่อนนะครับเราใช้งานตัวไหนก็เปิดตัวนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ เปิดชุดผสมตัวนี้เราเช็คทิศทางการหมุนนิดนึงนะครับ ตรงนี้บริเวณหน้าเครื่องจะมีแกนเพลาอยู่ตรงนี้เราแปะสติกเกอร์ไว้นะครับว่าเขาหมุนถูกทางไหมนะครับถ้าหมุนในลักษณะตามลูกศรนี้ก็แสดงว่าเราติดตั้งถูกต้องนะครับผมถ้าหมุนสลับฝั่งนะครับ ให้เรามาสลับสายนะครับ สลับสายสาย L1 กับ L2 หรือว่าสายคู่ไหนก็ได้นะครับ สลับ L1 กับ L2 ก็ได้ให้เขากลับทางหมุนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ชุดร่อนก็เปิดเบรกเกอร์ตัวทางขวาได้เลยครับ โอเคครับผม การเติมวัสดุร่อนเราก็เติมที่ฐานพักดินด้านบนนะครับ ก็ให้ค่อยๆให้วัสดุเขาไหลลงมาทาง แกนด้านล่างนะครับผมเติมวัสดุที่เราไม่ต้องการร่อนเราสามารถเติมเข้าช่องด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับผม โอเคครับการใช้งานปริมาณการเติมดินเราก็จะต้องมอนิเตอร์กระแสด้วยนะครับ ว่ากระแสตัวนี้เนี่ยครับ 3.5 แอมป์เติมไปเรื่อยๆกระแสมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เรา limit ไว้ว่าไม่เกิน 5 แอมป์นะครับ หมายถึงว่าถ้าคุณลูกค้าเติมดินไปเรื่อยๆ กระแสเพิ่มขึ้นเนี่ยห้ามเติมจนตัวเลขนี้เกิน 5 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็จะ limit ไว้ไม่เกิน 2 แอมป์สำหรับชุดร่อนนะครับ ก็ หลักๆก็จะมอนิเตอร์การใช้งานด้วยผู้ใช้งานนะครับ ผมเครื่องก็จะใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ รวมถึงเรามี ข้อแนะนำนะครับ ปริมาณการเติมดินก็อยู่ใน คู่มือตรงนี้เลยว่าเติม ยังไงบ้างนะครับ ผมก็หลักๆจะแนะนำให้ผู้ใช้งานนะครับ ศึกษาคู่มือโดยละเอียด โดยเข้าใจถ่องแท้เลยนะครับ ก่อนใช้งานเพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เครื่องไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เราตรวจทดสอบจากทางร้านก็ โอเค เครื่องทำงานสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับ การติดตั้งใช้งานของเครื่องร่อนผสมรุ่น 300 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวติดขัดยังไง ถ้าเครื่องไปถึงยังไงก็โทรแจ้งทางร้านได้เลยนะครับผม